สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัว OneDrive ของ Microsoft เนาะว่าเรามีฟีเจอร์อะไรที่น่าใช้บ้าง โดยฟีเจอร์แรกนะครับที่เราจะพูดถึงก็คือ basic ของการเอาไฟล์เข้าไฟล์ออกนะครับ จะโหลดยังไงแบบนี้นะครับ รวมไปถึงการแชร์ไฟล์ให้เพื่อนๆนะครับมาทำงานร่วมกันสูงสุดเนี่ยคือ 100 คนนะครับผมแล้วก็การที่ควบคุมนะครับว่าคนอื่นเข้ามาทำของไฟล์เราแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาแก้ผิดแก้ถูก เราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยนะครับผมและสุดท้ายนะครับเราจะพูดถึงการใช้งาน OneDrive แบบออฟไลน์กัน ในส่วนของวิธีการเข้าใช้งานนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัว OneDrive เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้งานได้หลายพื้นที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ ผ่านแอปติดตั้งลงเครื่องนะครับผ่านมือถือผ่าน iPad ผ่าน Microsoft Teams ได้หลายที่มาก แต่วันนี้เนี่ยเราขอเริ่มต้นด้วยการไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า office.com นะครับไปที่ office.com ก่อน จากนั้นเนี่ยเรากดปุ่มสีส้มๆเนาะกดปุ่ม sign in นะครับเพื่อลงชื่อเข้าใช้ เมื่อเข้าตัว Microsoft มาแล้วเนาะตัว Office 365 นะครับผมให้เราไปที่ด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีปุ่มนะครับของ OneDrive อยู่นะครับ ให้เรากดตัวเนี้ยเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับผมตัว OneDrive ขององค์กรนะครับ เราจะมีพื้นที่เก็บเริ่มต้นเนี่ยคนละนะครับ1 เทราไบต์นะครับ1เทราไบต์ถ้าเป็นของสถาบันศึกษาเนี่ยเราสามารถขอเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ไม่จำกัดเลยนะครับผมโดยปุ่มแรกที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นคือการเอาไฟล์เข้าก่อนแล้วกันนะครับเอาไฟล์เข้านะครับ คือปุ่มอัปโหลดนะครับ ปุ่มอัปโหลดนะครับ ปุ่มอัปโหลดตัวนี้นะครับ เราสามารถเอาไฟล์เข้าทีละไฟล์ หรือเอาไฟล์เข้าทีละโฟลเดอร์เลยก็ได้เนาะสำหรับบางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มใช้งานอาจจะมีไฟล์จำนวนมาก อยากจะย้ายเข้ามาก็สามารถเลือกเป็นโฟลเดอร์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่มีไฟล์ของเก่าเลยนะครับ เราสามารถกด new นะครับ กด new นะครับ เพื่อนะครับสร้างไฟล์ใหม่ได้เลยนะครับ เราสามารถกดสร้างไฟล์ PowerPoint นะครับ มันก็จะเปิด PowerPoint มาให้เราเลยนะครับ ซึ่ง PowerPoint ในตัวนี้เนี่ย มันคือ Engine เดียวกับตัว PowerPoint ออนไลน์นะครับ มีฟีเจอร์ AI อะไรพวกเนี้ยมีครบเลยนะครับ เราสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ มีปุ่ม Auto Save ให้นะครับ ไฟล์ที่ถูกสร้างใน OneDrive เนี่ยไม่จำเป็นต้องเซฟเลยนะครับ มันจะ Auto Save เองให้นะครับ สมมติผมเขียนอะไรบางอย่างเนาะ เขียน cat ลงไปนะครับ กดตัวปุ่มนะครับที่เป็นตัว AI ขึ้นมา มันสามารถสร้างสไลด์ให้เราได้เนาะ ก็เป็น Engine ทั่วไปเนาะ ใน Word Excel PowerPoint อย่างเงี้ยใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผม เปลี่ยนชื่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อจากด้านบนตรงนี้นะครับ มาตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือการสร้างไฟล์พื้นฐานเนาะใน OneDrive นะครับผม ซึ่งไฟล์ทั้งหมดตรงนี้นะครับผม เราสามารถนะครับกดดาวน์โหลดลงเครื่องได้นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการนะครับผม แล้วมันจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ ของใครย่อหน้าจอเอาไว้นะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดดาวน์โหลดได้ จะดาวน์โหลดทีละไฟล์ โหลดทั้งโฟลเดอร์เลย ก็สามารถทำได้นะครับผม ถัดมานะครับ เรื่องของการแชร์ไฟล์ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นไฟล์ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เนาะผมลองกดเข้าไปในนี้ก่อนนะครับไฟล์ทั้งหมดนะครับที่เราสร้างในนี้นะครับเมื่อเราทำอะไรไปบางอย่างแล้วนะครับเราสามารถกดแชร์นะครับให้เพื่อนมาทำได้ด้วยเหมือนครับปุ่มแชร์จะอยู่ด้านซ้ายมือบนนะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มรูปตัวแชร์นะครับใหญ่หน้าจอนิดหนึ่งนะครับเมื่อกดแชร์มาแล้วนะครับกดแชร์มาแล้วนะครับเราจะมีสิทธิ์เลือกนะครับว่ารูปแบบในการแชร์จะเป็นอะไรได้บ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรามากดที่ตรงนี้ด้านบนนะครับมันจะถามเราว่าเราจะแชร์แบบไหนบ้างนะครับโดยแบบที่1นะครับเป็นสีเขียวๆเนาะใครมีลิงก์ก็สามารถเข้าถึงไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะครับแบบที่2นะครับจำเป็นจะต้องล็อกอินด้วยอีเมลองค์กรเดียวกับเราถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับแบบที่3 specific people นะครับผมคือต้องเป็นคนที่เราระบุเอาไว้เท่านั้นเช่นเพื่อนเรานาย A เท่านั้นนะครับคนอื่นห้ามเข้ามานะครับผมซึ่งพอเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถกำหนดได้อีกนะครับว่าเข้ามาแล้วจะให้เขานะครับแก้ไขไฟล์ได้หรือไม่นะครับถ้าไม่ก็ติ๊กออกนะครับถ้าไม่ก็ติ๊กออกนะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้อีกนะครับถ้าเกิดเป็นรูปแบบของการแชร์ anyone เนาะเราสามารถตั้งค่าวันหมดอายุของลิงก์ได้นะครับใส่ password ได้นะครับป้องกันการดาวน์โหลดได้นะครับพื้นฐานแล้วนี่ผมขอลองกดอนุญาตนะครับให้แก้ไขได้ก่อนแล้วกันนะครับผมกดตรงนี้เข้ามานะครับผมกด copy นะครับ จากนั้น เราลองสร้างไฟล์อะไรของเราไว้นิดนึงแล้วกันเนาะเมื่อกี้ผมเขียน cat เนาะผมลองสร้าง cat อีกรอบหนึ่งเอาเป็น space แล้วกัน เป็น space ผมสร้างมาสักอันหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองแชร์ให้คนอื่นดูนะครับอันนี้นะครับเป็นคนอื่นแล้วกันนะครับสมมุติเป็นคนอื่นผม copy มานะครับผมก็สามารถเข้าถึงไฟล์ตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเห็นไฟล์นะครับเป็นการแก้ไขนะครับแบบเรียลไทม์เลยนะครับด้านซ้ายมือกำลังอัปโหลดเนาะเดี๋ยวผมลองแก้ไขให้ดู นะครับผม มาแล้วเรียบร้อยนะครับสมมติเราไปที่หน้านี้ผมพิมพ์ hello นะครับมันก็จะขึ้น hello เลยนะครับ ใน แบบนี้เนาะซึ่งเราสามารถทำงานพร้อมกันได้สูงสุดนะครับคือ100คนนะครับในเวลาเดียวกันเนาะคือ100คนในเวลาเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามีบางคนนะครับไปสร้างไฟล์จนมันยุ่งเหยิงแล้วนะครับ เจ้าของไฟล์นะครับสามารถนะครับไปเปิดโหมดนะครับย้อนเวลานะครับก็คือตัว version history นะครับปุ่มย้อนเวลาเนี่ยจะอยู่ในหน้าเมนูไฟล์ นะครับเมนูไฟล์ไปที่ตัว info นะครับ info มันจะมีคำว่า version history นะครับถ้าภาษาไทยเนี่ยคือประวัติเวอร์ชันนะครับกด version history นะครับมันจะสามารถย้อนเวลานะครับจะเห็นว่าตอนนี้มี2เวอร์ชันคือเวอร์ชันที่เพิ่งถูกแก้เมื่อกี้นี้โดยใครก็ไม่รู้นะครับกับเวอร์ชันแรกสุดเลยที่เป็นของผม นะครับผมสามารถกดย้อนเวลากลับไปนะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็นกระดาษเปล่าๆไม่มีใครมาแก้เลย ผมสามารถกด save นะครับหรือว่ากด restore ก็ได้นะครับ restore เนี่ยจะเป็นการเอาเวอร์ชันที่เลือกกลายเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่า restore เนี่ยจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าจะต้องให้คนอื่นเนี่ยออกจากไฟล์ไปก่อนเนาะเหลือแค่เราถึงจะสามารถแก้ไขได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมออกเราก็กด copy นะครับเพื่อเซฟไฟล์เป็นไฟล์ใหม่ได้เลย นะครับผม ในส่วนถัดมานะครับของการใช้งานไฟล์แบบออฟไลน์ นะครับวิธีการนะครับให้เรากลับไปที่ตัว OneDrive ของเราก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีปุ่ม Sync ปุ่มนี้ ปุ่ม Sync ปุ่มนี้เนี่ยคือเป็นปุ่มที่บอก Microsoft ว่า Microsoft ช่วยเชื่อมต่อนะครับตัว OneDrive ที่อยู่บนคลาวด์นะครับกับเครื่องของเราให้หน่อยได้ไหมนะครับเมื่อกดปุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถนะครับผมใช้งานนะครับเจ้า OneDrive นะครับเป็นเหมือนกับโฟลเดอร์หนึ่งเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับด้านซ้ายคือโฟลเดอร์ที่ใช้งานบนเครื่องได้แล้วนะครับด้านขวาเนี่ยคือ OneDrive ที่เป็นตัวออนไลน์นะครับผมการใช้งานตัว OneDrive ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกับเราใช้โฟลเดอร์ธรรมดาเลยนะครับสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อเรากด sync ก่อนนะครับเรากด sync ก่อนเมื่อเรากด sync มาแล้วนะครับไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะยังจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับยังจำเป็นที่จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับไฟล์ที่โหลดลงเครื่องมาแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นรูปก้อนเมฆนะครับเป็นรูปก้อนเมฆให้ก่อนนะครับคำว่าเป็นรูปก้อนเมฆคือเราจะเห็นว่ามีไฟล์อะไรบ้างแต่ว่ายังคงจำเป็นจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่ามันจะไม่เปลืองพื้นที่บนเครื่องเรานะครับจะมาเฉพาะไอคอนแต่เราหากเราบอกว่าไฟล์เนี้ยสำคัญมากเลยไฟล์ชื่อ test สำคัญมากเลยนะครับวิธีการทำให้ไฟล์ชื่อ test นะครับผมเปิดใช้งานได้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับมี2วิธีนะครับมี2วิธีนะครับคือการทำให้เป็นปุ่มเขียวๆอย่างนี้ก่อนนะครับผมวิธีการคือเรากดเปิดไฟล์เลยกดเปิดไฟล์ปุ๊บเนี่ยระบบมันจะโหลดลงมาให้นะครับมันจะรู้เลยว่าไฟล์เนี่ยใช้งานได้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเราไปกดคลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับคลิกขวาที่โฟลเดอร์มันจะมีคำว่า always keep on this device นะครับ always keep on this device มันคือการโหลดล่วงหน้ามาเลยครับผมคือเราโหลดโฟลเดอร์เนี้ยลงเครื่องมาก่อนนะครับแล้วตอนที่เน็ตหลุดไปนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับวิธีการนี้จะทำให้เครื่องของเราเนี่ย ถูกสูญเสียพื้นที่ไปนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเอกสารอันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือมันสำคัญนะครับเราจะสามารถเข้าถึงมันได้โดยที่ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับแต่หากไฟล์นี้ไม่สำคัญนะครับเช่นเป็นไฟล์รูปภาพ backup นะครับผมเราก็สามารถเก็บเอาไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็เอาไว้เป็น backup อย่างเดียวเอาไว้เป็นรูปก้อนเมฆอย่างเดียวนะครับคือให้มันเก็บบนคลาวด์อย่างเดียวไม่ต้องมาเปลืองพื้นที่บนเครื่องเรานะครับผมฉะนั้นเนี่ยแปลว่าไฟล์ไหนก็ตามนะครับที่เราใช้บ่อยๆนะครับเราก็สามารถเก็บลงเครื่องเราได้พร้อมๆกัน2ที่เลยนะครับทั้งบนคลาวด์ทั้งบนเครื่องเราแต่อันไหนไม่สำคัญนะครับไม่สำคัญคือไม่ต้องใช้บ่อยๆเราก็เก็บเอาไว้บนคลาวด์อย่างเดียวก็ได้นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับคือตัว OneDrive ฟีเจอร์ที่เป็นหลักๆ แล้วกันเนาะการอัปโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ การแชร์การย้อนเวลานะครับ และการใช้งานออฟไลน์ครับผม